โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะวันนี้นะครับ ก็อาจจะเปิดตัวแปลกๆหน่อยนะมันเป็น intro ของ Pokemon black vestion 2นะครับก็ ใน part นี้ก็อันนี้พี่ไม่มั่นใจว่าพี่เคยลงไปหรือยังนะครับ แต่ว่าพี่กะว่าจะมาอีกรอบนึงพร้อมกับโหมด Extreme Randomizer นะครับแล้วก็ในโหมด Extreme Randomizer จะสุ่มท่าสุ่มธาตุสุ่มตัวละครที่เราจะได้เจอสุ่มการวิวัฒนาการร่างด้วยนะครับ มันเป็นสิ่งที่พี่อยากเล่นมานานและเอามาลงช่องนะครับ ก็หวังว่าซีซั่นนี้จะมีคนมาดูเยอะนะครับ โอเค มาครับถ้างั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยครับลุย go และ อันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนโหลดนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากให้ทุกคน มาดูด้วยนะอันนี้เป็นคลิปสอนโหลดที่พี่อยากให้ทุกคนมาโหลดลองเล่นมันสนุกมากจริงๆนะครับอันนี้พี่เคยลองเล่นแล้วเนาะมาเราจะเริ่มเกมใหม่กันเลยไป เอาละสจารนะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับโปเกมอนนะคะว่าโปเกมอนมีตัว มันดียังไงนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับที่พี่เพิ่งลงคลิปไปนะครับว่าพี่จะ ประกาศเลิกเล่นโปเกมอน The Last Fire Red นะครับแต่ว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์จริงๆ พี่จะมาทำจริงๆนะครับแต่ว่าจะทำเฉพาะส่วนที่คนเขาอยากดูเท่านั้นนะครับ โอเค แน่นอนนะครับว่าอันนี้พี่จะต้องเลือกผู้ชายอยู่แล้วเนาะ มา yes เรามาเริ่มกันเลยครับ ชื่อ นะครับอันนี้มี7อันนะถ้างั้นพี่จะตั้งชื่อเป็น NP นะครับก็ย่อมาจาก Nahmping นั่นแหละครับไป NP จุด นะฮะ โอเคครับไป NP อ่ะใช่ครับ ส่วนคู่แข่งของเรานะครับอันนี้พี่จะ ตั้งชื่อเป็น ใครดีเอ่ย พี่ตั้งชื่อเป็น ซิลเวอร์แล้วกันครับ คิดอะไรไม่ออกแล้วครับ เอา เฮ้ยชื่อ S ไปเลยดีกว่า ใช่ชื่อนี้แหละ เป็นชื่อที่เหมาะสมกับนายที่สุดแล้ว มานะครับ ชื่อ S นะครับ โอเค มา เหมือนพี่กำลังสู้กับ S ที่ใช้ผลไฟเลยไม่ใช่ ฤดูหนาว <laughs> เฮ้ยอันนี้พี่ว่า action มันดีมากเลยนะ เป็น action ของ ที่เขาทำนะครับ ก็พี่ว่าไอตอนเริ่มอะไรเงี้ยมันจะดีมากเลยนะ พวก อันนี้ภาค Black นะครับ เป็นน่าจะเป็น gen 4เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ gen 4ส่วน gen 5ก็ หรืออันนี้ gen 5พี่ลืมไปแล้ว <laughs> พี่ไม่ได้มานั่งเล่นนานขนาดนั้น นะครับ โอเค มาถ้างั้นเราก็จะเริ่มเกมกันเลยนะครับป้าย แต่เสียดายมันยังวิ่งไม่ได้ มา คุณแม่นะเขาก็จะบอกเรา ว่าเดี๋ยวให้ไปรับโปเกมอน โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปรับโปเกมอนกันเลยนะครับไป คุณแม่ถามว่า จะ ไปเอาโปเกเด็กด้วยไหมนะครับ เราก็ตอบว่าใช่ไปเนาะ อย่าลืมเอากระเป๋าไปนะ โอเคครับ ไปครับ เราจะ อันนี้พี่ไม่มั่นใจว่าเสียงดังไปเปล่าเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกเลยพี่จะลอง ปรับให้มันเบาๆไว้ก่อนนะครับ 5NP ว้าว S นายนี่มัน โอ้ นายจะเป็นคู่ต่อสู้ตลอดกาลของเรา โอเคครับ ก็ตอนนี้ S ก็ต้อง พาน้องสาว ให้น้องสาวกลับบ้านนะครับ แล้วก็ S ก็จะตามเราไปรับโปเกมอนด้วยกันนะครับ แต่อันนี้พี่ไม่มั่นใจว่าเสียงมันดังไปไหมนะ <laughs> พี่พูดกี่รอบแล้ว มาครับ ตอนนี้ S ก็จะตามเราไปนะฮะไปรับโปเกมอนกันนั่นเองนะครับ มา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นยิมแรกที่เราจะต้องสู้นะ ตรงนี้ก็โปเกมอนเซ็นเตอร์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ โอเค มาครับเดี๋ยวเราจะไปรับสิ่งที่เรียกว่าโปเกมอน ไม่หรอกมาคือ Pocket Monster พูดยังไงก็เหมือนกัน S นะครับ ก็จะบอกว่าเอ้ยขอพักอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะนายไปรับโปเกมอนก่อนเลยอะไรอย่างงี้นะปะเราจะรับโปเกมอนกันเลยนะ แต่พี่ว่าวิวนี้สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ สวยสวย อันนี้พี่ว่าสวย มาครับ เฮ้ย เธอเป็นใครกัน เออไม่ไม่ไม่ <laughs> ก็คือ เหมือนเราอ่ะไปสะกิดหลังเขาอะไรประมาณนั้นนะ โอเค นายคือ NP ใช่ไหม ใช่ครับ ผมคือ NP ครับ โอเค NP ถ้างั้นนายก็เลือกโปเกมอนได้เลยนะ มาครับ แล้วก็เอาโปเกเด็กไปด้วย โอเค ฉันเป็นผู้ช่วย professor มาครับ เราจะได้เลือก partner แล้ว มา เปิดบอลมา มาครับทุกคนก็ตื่นเต้น มาฮะ มาดูกันนะครับว่าโพคาบูจะกลายเป็นตัวอะไร ไอตัวนี้นะครับจะต้องเลเวล 30 แล้วก็ต้องมีไอเทมวิวัฒนาการ ตัดทิ้งครับตัวนี้ มอนจาร่าต้องมีท่า Ancient Power ในการวิวัฒนาการ ตัดทิ้งครับ <laughs> ทุกคนเห็นพี่พูดเมื่อกี้ไหมพี่บอกตัดทิ้งไป2ตัว ตอนนี้เหลือตัวอะไรครับ เหลือตัวเดียวนะครับ อันนี้โปเกมอนธาตุหิน เนาะ อันนี้พี่จำชื่อมันไม่ได้ แต่เดี๋ยวยังไงอันนี้พี่ก็ต้องตั้งชื่ออยู่แล้วนะครับ ได้โอมาสเตอร์ โอเค มาครับ ตัวนี้นะเราจะตั้งชื่อให้ว่ามาสเตอร์นะครับ ไหนๆมันก็ชื่อมาสเตอร์อยู่แล้วนะ เจ้าจงชื่อมาสเตอร์ มาสเตอร์ โอเค มาสเตอร์นะครับ มา เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คู่หูของเรานะครับ เขาชื่อว่ามาสเตอร์ นั่นแหละ มาสเตอร์นะ มาสเตอร์ช่วยแบกทีมหน่อยนะครับ เราได้โปเกเด็กมาแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็น่าจะต้องต่อสู้แล้วนะครับ โอเค มา เลยมา ตอนนี้เขาก็จะพูดเกี่ยวกับ professor นะครับที่เขาเป็นผู้ช่วย professor นะฮะ โอเค ถ้างั้นเราก็จะกลับกันเลยนะฮะเดี๋ยว เอ้ย นายได้โปเกมอนแล้วเราขี้โกงนี่นะก็เอาก็นายบอกว่าให้เอาโปเกมอนมาก่อน อ๋อ มาครับ แล้วตอนนี้เมย์ก็จะกลับแล้วนะ เดี๋ยวนะ โอ้มันจะมีคนเอาโปเกมอนเหมือนเรานะคู่แข่งของเรานั่นเองมาดูกันว่าเขาจะเลือกตัวอะไรนะ คือตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ ท่าของโปเกมอนที่พี่เลือกมาเลยนะ เพราะว่านี้พี่เล่นแบบ ปล่อยๆนะครับ ก็ฉากแรกมันจะมีแต่เนื้อเรื่องนะครับอันนี้พี่จะปูไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปที่2เราจะผจญภัยกันนะครับ โอเค มา พร้อมที่จะ battle หรือยัง โอ้ได้โปเกมอนแล้วโอ้โหโชว์โปเกมอนได้เมื่อกี้ มาครับ versus Nahmping versus S มา S มาสู้กัน นิโดริโน่นะครับ S โอ้ ของเราปล่อย master ออกไปใช่ เดี๋ยวพี่ขอดู stat ของโปเกมอนของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เช็ค move ของ ท่าของพี่มี Baton Pass อันนี้เป็นท่าที่จะ สมมุติเรามี buff ใช่ไหม buff เราก็จะ พอเรากดท่านี้เราก็จะเปลี่ยนตัวแล้ว buff ของเราก็จะไปให้อีกตัวที่เปลี่ยนมานะ พิมิสซาพอตันแฟงโอ้โหแต่อันเนี้ยพี่ไม่ค่อยชอบตรง Extreme ที่พี่หลบมาเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน random ท่าที่ท่าโจมตีด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ก็เลยต้องดูดีๆหน่อยนะครับโอเค แล้วก็ต่อไปก็ stat ของพี่นะครับ stat ของพี่เทไปที่ damage ปกติมากกว่าเพราะฉะนั้น ก็ท่าเวทพี่จะไม่ใช้นะครับมา ได้เวลา battle แล้วครับ มาครับก็เดี๋ยว ท่าแรกพี่จะใช้นะ Poison Fang แต่พี่ว่าท่าของพี่อ่ะมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อะไร ที่ไม่โอเคนะครับเพราะอย่างนึงเลยมันคือพิษหินแล้วพิษหินนั้นจะแพ้ธาตุดินคูณ4โอกาสตายแบบ100%แบบ โดนดินก็ตายครับอ่ะพิษ missile ครับ เฮ้ยหลบได้ ฟูริสวิหลบได้หลบได้โอ้โดน แต่พี่เป็นหินนะ พี่เป็นหินนะไม่เข้าไม่เข้า มาฮะพิษ missile ครับอีกรอบหนึ่ง บ้านะมันหลบได้2รอบ slam โอ้ อ้าว ตายเลย โอ้โห โอ้ ตายแล้วเปิดมา เรียบร้อยครับ พี่แพ้นะฮะ ก็นี่เป็น battle แรกนะไม่แปลกเนาะแล้วก็ <coughs> อันนี้นะครับพี่จะเล่นเป็นโหมดของ Nuzlocke นะครับก็โหมดของ Nuzlocke คนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอาจจะไม่รู้เนาะโหมดของ Nuzlocke ของพี่ก็คือ พอผ่านไป1ถนนเราจะสามารถจับโปเกมอนได้1ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ พอจับปุ๊บเราก็ใช้แต่ว่าถ้าโปเกมอนตัวนั้นของเราตายเราต้องเอาไปใส่โปเกเด็กแล้วก็ต้องตั้งชื่อบล็อกนั้นว่าบล็อกลิสนะครับก็คือห้ามหยิบตัวนั้นมาใช้อีกเลยนะแล้วก็ถ้าตัวละครทุกตัวของพี่แพ้ reset เริ่มใหม่หมดนะครับแล้วพี่ก็จะไม่เอาอันนี้มาเล่นพี่จะไปเปลี่ยนอีกอันนึงนะครับก็จะไปโหลดอีก อันนึงมาเล่นนะครับถ้าพี่รีครบ3รอบปุ๊บนะ พี่ก็จะจบซีรีส์นี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่3ชิ้นนะที่พี่จะหยิบมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะพี่จะเล่นแบบ safe ที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าพี่ผ่าน1ยิมพี่สามารถ จะเลือกนะครับว่าจะ เอ้ยผู้ผิดพี่นะครับสามารถจับโปเกมอนได้1ตัวแล้วก็สามารถชุบโปเกมอนที่ตายได้1ตัวนั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือกฎ Nuzlocke ของพี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของคนอื่นนะถ้าสมมุติไปดูพวกคลิปของพี่คนอื่นมาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้เหมือนพี่เพราะว่าเขาเทพแล้วแต่พี่ ไม่อยากอวยเพราะว่าพี่ก็ไม่เทพจริงๆโอเคครับเราได้ running shoe มาแล้วมา ก็ เอาความจริงนะพี่ มันได้แค่ให้เลือกว่าจะจับโปเกมอนหรือชุบแต่ว่าอันเนี้ยพี่เลือก2อย่างเพราะว่ายังไงพี่ก็ ไปไหนไม่ได้อยู่ดีนะครับพี่ก็เลยจะเอาประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรานะครับจะ จบคลิปการเพียงเท่านี้นะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องตอนปูเนื้อเรื่องนะครับให้เนื้อเรื่องมันสนุกสนุกประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะไม่มีอะไรเนาะ แต่ต่อจากนี้นะครับมันจะสนุกกว่านี้เข้มข้นกว่านี้มีทุกอย่างที่แบบ เอาแบบ perfect กว่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ต่อสู้เลยนะครับ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบซีรีส์นี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ พี่จะอ่านทุกคำถามและตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนนะครับก็ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับภาคนี้หรือยังไงนะครับก็คอมเมนต์ได้นะแต่ว่าถ้ามันเป็นเนื้อเรื่องก็ เดี๋ยวพี่จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ